ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่าของเล่นของใช้นะคะ และวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและประเภทของของเล่นและของใช้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำคล้องจองของเล่น ผู้แต่งจันยาเรืองมาลัย ของเล่นของหนู มีอยู่ตามมุม เราไม่กองสุม จัดมุมให้ดี เรามีบล็อกไม้ รถไฟตุ๊กตา หุ่นสัตว์นานา น่ารักจริงเอ่ย อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ของเล่นของหนู มีอยู่ตามมุม เราไม่กองสุม จัดมุมให้ดี เรามีบล็อกไม้ รถไฟตุ๊กตา หุ่นสัตว์นานา น่ารักจริงเอ่ย คำคล้องจองจบแล้วนะคะเด็กๆ มีของเล่นอะไรบ้างอยู่ในคำคล้องจองคะ เฉลยเลยนะคะ มีบล็อกไม้ รถไฟ ตุ๊กตา แล้วก็หุ่นสัตว์ชนิดต่างๆ ใช่ไหมคะ อ่า มีใครตอบได้บ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของของเล่นกันนะคะเด็กๆ ของเล่นหมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในการเล่น เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินและมีความสุขนะคะ ของเล่นนอกจากจะให้ความสนุกแล้วนะคะ ก็ยังมีประโยชน์ช่วยให้เราเกิดการเรียนรู้ มีจินตนาการ และมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ และยังช่วยฝึกอวัยวะส่วนต่างๆ ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็ก และกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราด้วยนะคะเด็กๆ ในวัยของเด็กๆ การเล่นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการในทุกด้านของเด็กๆเลย เด็กๆจะเห็นได้ว่าของเล่นที่อยู่รอบตัวของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียน จะมีหลากหลายประเภทเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของของเล่นกันนะคะเด็กๆ ประเภทของของเล่น เราจะสามารถแบ่งประเภทของของเล่นได้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ของเล่นที่ทำมาจากผ้า ตัวอย่างเช่น ตุ๊กตา หุ่นมือ ลูกเต๋าผ้า เมื่อเราสัมผัสของเล่นที่ทำมาจากผ้านะคะเด็กๆ เราจะรู้สึกถึงความนุ่มนะคะ สอง ของเล่นที่ทำมาจากพลาสติกนะคะ ได้แก่ ตัวต่อพลาสติก รถพลาสติก ชุดเครื่องครัว และชุดเล่นทรายนะคะ สาม ของเล่นที่ทำมาจากไม้นะคะ ตัวอย่างเช่น บล็อกไม้ รถไฟ และของเล่นเสริมพัฒนาการต่างๆนะคะ และ สี่ ของเล่นที่ทำมาจากโลหะนะคะ ตัวอย่างเช่น ระนาด รถ ชุดเครื่องครัว และหุ่นยนต์นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีของเล่นอีกหลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่ทำมาจากผ้า พลาสติก ไม้ และโลหะนะคะเด็กๆ รวมไปถึงของเล่นที่ทำมาจากกระดาษ หรือวัสดุเหลือใช้ และของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาติด้วยนะคะ คำคล้องจองของใช้ ผู้แต่งจรรยาเรืองมาลัย หนูมีของใช้ จัดไว้ส่วนตัว ไม่ปะปนทั่ว หนูกลัวเชื้อโรค แก้วน้ำแปรงหวี หนูมีที่แขวน ผ้าห่มและที่นอน ปลอกหมอนสะอาดจัง อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ หนูมีของใช้ จัดไว้ส่วนตัว ไม่ปะปนทั่ว หนูกลัวเชื้อโรค แก้วน้ำแปรงหวี หนูมีที่แขวน ผ้าห่มและที่นอน ปลอกหมอนสะอาดจัง คำคล้องจองจบแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆได้ตั้งใจฟังหรือเปล่าคะ มีของใช้อะไร อยู่ในคำคล้องจองบ้างคะ เฉลยเลยนะคะ ในคำคล้องจองมีแก้วน้ำ แปรงสีฟัน หวี ผ้าห่ม และที่นอนนะคะเด็กๆ ความหมายของของใช้ ของใช้หมายถึงสิ่งของต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่รอบๆตัวของเราเลยนะคะเด็กๆ ของใช้จะทำให้เราได้รับถึงความสะดวกสบายนะคะ ของใช้แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะเด็กๆ ได้แก่ ของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวหมายถึงสิ่งของเครื่องใช้ ที่เราสามารถใช้ได้แค่คนเดียวนะคะ ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันเชื้อโรคและโรคติดต่อต่างๆนะคะ เด็กๆมีของใช้ส่วนตัวอะไรบ้างนะ ของใช้ส่วนตัวได้แก่ ช้อนส้อม แปรงสีฟัน แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าเช็ดตัว หวี ของใช้ส่วนรวม ของใช้ส่วนรวมหมายถึงสิ่งของที่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่น และสามารถแบ่งปันกันใช้ได้นะคะเด็กๆ ของใช้ส่วนรวมมีอะไรบ้างนะ ของใช้ส่วนรวมได้แก่ อุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ กรรไกร สี นาฬิกา ไม้กวาด ถังขยะ ไม้ปัดขนไก่ และพัดลมนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและประเภทของของเล่นของใช้กันไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูต่ายก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ โอ้โห เด็กๆเห็นของเล่นและของใช้ที่วางอยู่ที่พื้นไหมคะ เยอะแยะมากมายเลย ต้องมีใครมาแอบเล่นและไม่ยอมเก็บแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆมาช่วยครูต่ายแยกประเภทของของเล่นและของใช้กันนะคะ โดยเราจะแยกของเล่นไว้ในกล่องด้านซ้ายนะคะ และของใช้ไว้ในกล่องด้านขวานะคะเด็กๆ มาเริ่มที่ตุ๊กตาหมีก่อนนะคะ ไว้ในกล่องของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆ อ่า ในกล่องของเล่นนั่นเอง เรานำไปไว้ในกล่องด้านซ้ายกันนะคะ ต่อมา แก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆ อ่า เรานำไปไว้ในกล่องด้านขวากันนะคะ ต่อมา นาฬิกา นาฬิกาเป็นของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆ อ่า ของใช้นั่นเอง เรานำไปไว้ในกล่องด้านขวากันนะคะ และสุดท้าย รถไฟ รถไฟเป็นของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆ อ่า ของเล่นนั่นเอง เรานำไปไว้ในกล่องด้านซ้ายนะคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย สำหรับวันนี้ครูต่ายต้องขอตัวก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ